ฮัลโหลฮัลโหลนี่เจมนะเออคือทีหน้ามันจะมีงานพรอมอะไปกับเธอป่ะ
วันพรุ่งนี้ก็จะถึงวันคอนเสิร์ตของพวกเราทั้งห้าคนแล้ว jeff ก็จะเต็มที่จะไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอน
เขาส่งให้ก็ intro ไง แล้วก็สวัสดีครับเลยตามธรรมเนียมแหละแล้วเดี๋ยวพอเพลงจบค่อยแนะนำตัวฟ้าถูกปะ
อ๋อคือพอเขาพอเขา
เพลงจบค่อยแนะนำ
พอเขา
ใช่เพลงจบแต่ว่าคือแต่ว่าพูดอะไรก็ได้เว้ยคือเพลงแบบ
พอเขาพูดว่า เชิญ Demo Project เราวันทูทีขึ้นเลยฮะ
นี้ก็ได้
ครับครับครับ
ไม่สัมภาษณ์ใช่ไหม
ก็พี่ชูรอดูว่า พูดก่อนนะเดี๋ยวรอเสียบเสียบสายก่อนไม่พูดแบบ
ชีวิตไม่ใช่เบาๆอาจไม่พร้อมเหมือนอย่างใครเขา ขอทำด้วยใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษอย่างที่บอกไปก็เดี๋ยวขอเอ่อเชิญ jeff นะครับ
และเธอทำ ทำ ทำ ทำให้รู้ไป นั่นก็ต้องมี นี่ก็ต้องโดนโดนก็ไม่รู้จะไปไหน อย่าไปกลัว กลัว กลัววัยรุ่นครั้งเดียว ก็ชีวิตไม่ใช่เบาเบา อาจไม่พร้อมเหมือนอย่างใครเขา ขอทำด้วย ใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สุดท้าย jeff ว่า อย่างน้อยก็ได้ทำ ทำจนถึงนาทีสุดท้ายจริงๆ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกว่า เราจะทำสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า และถึงแม้สุดท้ายเรื่องของเราจะจบที่การเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
มีหรือยัง
jeff ว่ายังมีอะไรที่ jeff ควรทำให้ดีที่สุดตอนนี้ และคงจะทำให้มันรู้ไป
ในทุกเช้าแค่เพียงได้ยินเสียง อย่างน้อยจะเพียงลองคิดดีๆเรื่องนี้สักทีนะ หากเธอเหงาขึ้นมาเมื่อไรจะทำยังไงล่ะ ลองคิดดู เธอก็ว่างอยู่ฉันก็ว่างอยู่แค่จะบอกให้รู้ เพื่อเธอคิดอยู่ก็เลยลองถามดูเพื่อว่าเธอไม่รู้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยจะมีใคร เพราะว่าเธอจะคิดฉันก็อยากจะคิดเธอไม่ติดใช่ไหม โอ้ โอ้ โอ้